มือซ้ายหนูใส่ไม่ได้อะลูกต้องเอามือขวาดิครับ หนูถนัดข้างไหน อ่ะหยอดไป อ่ะหยอดครับหยอด เก่งมากเก่งมากอ้าวออกทำไมอ่ะลูกใส่เข้าไปดิ หยอดไปเลยหยอดไปเลยโอเคเก่งมากอ่ะอันนี้ใช้มือขวาใช้มือขวาลูก ใช้มือขวาอ่ะใช้มือขวานะโอเคครับ อ่ะหยอด มือขวาหนูเอียงยังไงลูกต้องเอียงยังไงครับ หืม เออ ไม่ตรงช่องใช่ไหม <laughs> หนูก็ต้องเอียงสิลูก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่มือขวามือขวาโอเคเอาเอียงเอียงอ่ะ หยอดลงไปอ่ะอันนี้มือขวาอ่ะ เอาไม่เอาแล้วเหรอ